Birthday ค่ะทุกคน วันนี้ได้มาทำธุระแถววังบูรพานะคะ ก็เลย วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาแวะกินของแถวนี้ไม่เคยมากินแถวนี้ค่ะ เริ่มต้นที่ร้านนี้ค่ะ ใสสะอาด ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสนะ มีทั้งหมูทั้งเนื้อนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาเป็นยังไง อันนี้เกี๊ยวอีหมูน้ำใสทุกอย่างรวมนะคะ ใสจริงค่ะ ใสจริง น่าจะเชงเชง
ใส่แจว ใส่แจวค่ะ
น่าจะเชงเชง อันนี้คือเนื้อนะคะ เนื้อรวม เนื้อรวม
นี่ค่ะ ดูแล้ว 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 เส้นอีเส้นใหญ่อะ
เออ
เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นยาวอะไม่ใช่เส้นอีเส้นเล็กอะไม่ใช่สั้นๆนะ
แปลกๆ <laughs> ของเราจะเป็นเส้นหมี่นะคะ เนื้อจะประกอบไปด้วยลูกชิ้น แล้วก็เนื้อสด แล้วก็มีเนื้อตุ๋นนะคะ อุ้ยตายแล้ว
จริงจังค่ะ
ดูน่ากินนะคะ เดี๋ยวซดน้ำก่อนนะคะ
แบบที่มันเข้ากับเป็นแน่นๆไหม
อันนี้น้ำ น้ำเนื้อนะคะ มันจะไม่ใช่น้ำข้น เพราะฉะนั้นกลิ่นมันจะไม่แรงนะคะ น้ำเชงเชงมันดา <laughs> น้ำเชงเชง แล้วเราจะใส่เครื่องปรุงนิดหน่อยนะคะ
นี่จ้ะค่ะ
น้ำตาลนิดนึง เดี๋ยวเราไปน้ำส้มนะคะ น้ำส้มเป็นแบบน้ำส้มพริกดองอย่างนี้นะคะ ถึงจะเหมาะ ชุบ ชุบ อาจจะปรุงยากสำหรับบางคนนะคะ สำหรับน้ำแบบนี้นะคะ เราจะชิมเนื้อ เนื้อ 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 เนื้อตุ๋นก่อน เนื้อตุ๋นนุ่ม แต่ไม่ได้เปื่อย ติดเหนียวนะคะ เนื้อสด เนื้อสดนะคะ อย่างที่บอกไม่ค่อย ไม่ค่อยกิน ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบนี้ เนื้อก็ดีนุ่ม ไม่มีกลิ่น
เริ่มเริ่มมองเห็นชามแล้วค่ะเอาลูกชิ้นมาลูกหนึ่งดิ
อยากจะชิมลูกชิ้น มันลำบากขนาดนี้ ต้องหยิบลูกที่ไม่โดนน้ำ หรือโดนน้อยที่สุดเพื่อ อันนี้เรามาชิมลูกชิ้นดีกว่า ลูกชิ้นเนื้อ อืม มันเป็นเนื้ออร่อยนะคะ เด้งๆ หมูได้ไหม หมูเป็นไง หมูอร่อยเหรอ อ๋อ มีคนบริจาคลูกชิ้นหมูมาให้ชิม ลูกชิ้นเนื้อก็ใช้ได้ค่ะ นุ่ม เด้ง หมูนะ ความเด้งอ่ะ มันเหมือนเหมือนกัน แต่รสชาติมันไม่เหมือน มันต่างกันอยู่แล้ว เนื้อหมู ลูกชิ้นหมูเนื้ออร่อยคนละแบบ ใช้ได้ทั้งคู่ โอเคร้านเนี้ย นะคะมีหมู ธรรมดาห้าสิบ จะมีเส้นไหหลำ เส้นเกี๊ยมอี บะหมี่เส้นหมี่เส้นเล็ก แล้วก็มีเนื้อ เนื้อก็มีลูกชิ้น เนื้อสด เนื้อเปื่อยเห็นไหม ไหหลำเนื้อก็มี เกี๊ยมอีเนื้อก็มีค่ะ ใครสนใจก็ นี่ค่ะ ใสสะอาดลูกชิ้นน้ำใสสาขาวังบุรพา นี่นะคะร้าน สะอาดใสสะอาดนะ มากินได้นะคะ วังบุรพา เรากำลังเดินต่อไป หรือว่ากินร้านไหนดี อ๋อ คุณกระเชงอยากกินร้านนี้ค่ะ โอ้โห โค้วจั้วฮวด ขาหมู นี่ร้านนี้ นี่ค่ะ บรรยากาศคนรอทั้งนั่ง ทั้งไรเดอร์มาตึมเลยค่ะ และร้านที่สองนะคะ ร้านโค้วจั้วฮวดนะคะ อ่านยากนิดนึงนะ เป็น ร้านข้าวขาหมู แล้วก็มี ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ด้วยนะคะ นี่เป็ดนะคะ เราให้ดูเป็ด ซูมเข้าไปที่เป็ด กองพะเนินเทินทึกอยู่เนี่ย แล้วดูสะอาดสะอ้านนะคะ เออ ตอนนี้ขาหมูยังไม่มานะคะ ชะเง้อชะแง้มองเป็ดอย่างเดียวเลยค่ะ ก็เลย <laughs> อดรนทนไม่ไหว สั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปก่อนอีกแล้วค่ะ บะหมี่เป็ดนะคะ เพราะ คิดว่าเป็ดจะได้ก่อนขาหมูนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าอะไรมันจะมาก่อน คาดว่าก๋วยเตี๋ยวจะได้ก่อนนะคะ เพราะเมื่อกี้คนทำถามนะคะ ใส่เลือดไหมคะเฮีย เฮียฮะ ใส่เลือดไหมคะ มาแล้วเตี๋ยวเป็ด
อย่าทานไปก่อนนะ
เตี๋ยวเป็ดนะคะ อ่า เป็นเส้น อะไรนะ เผาะ ไอเปาะ เปาะ อย่างเดียวนะคะ บะหมี่เป็นเส้นเล็ก เอ้ย เป็นเส้นแบนใหญ่ หลังจากปรุงนะคะ แดงฉานเลย เฮียคะ กินรองท้องก่อนนะคะ มาแล้วนะคะ อันนี้ข้าวคากิไข่ ก็จะประกอบไปด้วยพริก ไอ้คา คากิ แล้วก็ผักดอง แล้วก็ไข่พะโล้นะคะ
กระดูก
เพิ่มคอลลาเจนนะ
โอ้ยจะไป
อันนี้จะเป็นขาหมูหนังนะคะ
จะตรวจสุขภาพวันที่ห้านี่
ขาหมูหนัง เราชิมหนังก่อนเลยนะคะ ขาหมูหนัง ขาหมูหนัง หนังกรอบๆ ไม่เหมือนที่อื่นนะ แล้วหนังหมูแต่ ไม่เหมือน ไม่หยุ่นหยุ่นอะ มันจะแบบ หนังหนังอะ มันจะแยกหนังออกมา อืม หนังมันจะเป็นอย่างเงี้ย อื อืม หนัง กรุบ ๆ ไม่ใช่นิ่มแบบเป็นเหมือนเป็นชั้นไขมัน ชิ้นหนังของคากิที่มาจากในจานคากิใหญ่มาก คากิ หนัง อืม พะโล้จะเค็มนะคะที่นี่ งั้นต้องกินกับ อะไรอะ น้ำส้ม นี่นะคะ คำโตนะคะ ไขมันลงคอลื่นเลย ไข่ ผักดองเขาก็ เปรี้ยว ๆ เลยอะ รสชาติเล็ก ๆ ตรงนี้คือถนนธีรพงษ์นะคะ นี่นะ ตอนที่เรากินกันเนี่ยนะคะ นี่ฝั่งตรงข้ามนะคะ นี่ร้านนี้อยู่ตรงนี้นะคะ ใครสนใจก็มาหากินได้นะคะ แต่ว่าที่จอดรถตรงนี้ไม่ค่อยสะดวก น่าจะไปจอดที่ลีโอสยามนะ นี่นะคะ ร้านนี้นะคะ โค้วจั้ว จั่วฮวด ขาหมูเจ้าเก่านะคะ ลีโอสยามนะ เส้นนี้จะเป็นเส้นที่ขายปืนนะคะ ทั้งเส้นเลย